ร้องเพลงร้องเพลงเหรอ น้ำแล้วใช่ปะใช่เราไปรษณีย์ก็ อยากกินยากิชูบู จะอ่านว่าแล้วตอนแรกจะพูดเรื่องอะไรสักอย่างนั่นแหละเกี่ยวกับความรักแต่พอ แต่พอนั่งไป นอน ลืมไปอย่างนั้น ไม่ได้คิดเยอะ คิดกันนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้นะเห็นว่าไม่เอาดีกว่าไม่เอาพูดแล้วก็ลืมเลยว่าเรื่องอะไร เราความรักความรักเจ้าค่ะ จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตา ไม่หรอ เออดิ รอให้ผมยาวแล้ว แกก็จริงค่ะ อยากนี่คือแผนไว้อ๋อเราเราคิดว่าถ้าเราได้ตรุษจีนใช่ป่ะเราน่าจะได้จากแม่เป็นพันแหละนาก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งพัน อืม น่าจะได้หนึ่งพันแหละเต้ว่าสองพัน อืมได้เยอะนะอืม สองพันก็เยอะแล้วนะ แต่เราก่อนจะได้เยอะกว่านี้เป็นหมื่นหลายหมื่นนะหมื่นสองหมื่นอะแต่เอีย สมัยที่ว่าก่อนอยู่ใช้ฟุ่มเฟือยก็ น่าใช้ประหยัดกันอยู่จริงเหรอก็ไม่ประหยัดมากหรอก แค่นั้นน่าคิด อืม <laughs> อ๋อเราบอกคุยเรื่องอะไรสักอย่างนั่นแหละแต่ลืมฝันไม่ดีเลยว่ะฝันแบบฝันฝันที่เราไม่ได้อะ ฝันเรา ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ อะไรอะ จะเล่าอะไรให้ฟังหรอ ไม่มีอะไรต้องบอก ปั่นผ้าอยู่ปั่นผ้าเช็ดตัวด้วยเพราะว่าสระผมนะสระผมก็ต้องปั่นผ้าเช็ดตัวเข้าใจปะ จะเล่าเรื่องความรักนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ๋อ กะว่ากะไว้นะยังไม่ได้คิดอะไรก็แบบว่าจะซื้อแพมเพิร์สไซส์ L ให้น้อง น้องเบียร์ อืมเพราะแม่เขาจะเหมือนว่าน้องแม่เขาจะแบบว่าเขามีลูกใช่ป่ะแม่เขาก็มีน้องเขามีจะย้ายกลับไปที่บ้านนอกไง น้องต้องอยู่คนเดียวที่เนี่ย เออเราก็เลยแบบว่า อุปการะหลาน <laughs> ถ้ามีตังก็ซื้อแพมเพิร์สให้ นานๆทีแบบว่าช่วงมีตังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัดเงินว่าเราจะซื้อนะห้าร้อยกว่าบาทนะตอนแรกเราจะซื้ออันเล็กแล้วแกไม่ให้ซื้อใช่ป่ะหมายถึงว่ามีคนบอกว่าแต่ว่าในใจข้างในใช่ป่ะบอกว่าไม่ต้องซื้อนี่มันไม่ดีจะบังคับไม่ให้ซื้อใช่ป่ะให้จะให้ซื้อแพมเพิร์สอันใหญ่เลย ห้าร้อยกว่าบาท มีห้าสิบสองชิ้น ถ้า สิบหกชิ้นนี่แบบเล็กไหม แบบเราถามมาว่าแพมเพิร์สไซส์อะไรไซส์ L อ๋อไซส์ L เรานี่เราจะบอกให้เราคิดว่าลูกเป็นภาระ <laughs> อย่างอย่างยิ่งอ๋อใช่เพราะว่าอะไรนะเราเราอ่านเรื่อง อันนั้นแหละโรงเรียนเอกชนใช่ป่ะที่มีการปิดตัวอย่างกระทันหัน อืม รายได้ ไม่เกี่ยวหรอก มันอยู่ที่ว่าความเจริญเติบโตของธุรกิจ ที่จริงๆจะเปิดโรงเรียนเอกชนป่ะ ไม่ มันไม่ได้อะไรขึ้นมาจะต้องต้องถ้าไม่เป็นอย่างนี้อ่ะว่าไม่อยู่ดี เราทำเราอาจจะทำให้เด็กทั้งโรงเรียนเป็นเหมือนกันไม่ได้ไงอย่างเช่นว่าทำให้มาเป็นแนวทางในหลวงก็ทำไม่ได้เข้าใจไหมล่ะ เปิดทำไม